สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาทบทวนก่อนสอบให้กับนักเรียนนะครับ โจทย์บอกว่าจงวาดทรงกลมฟ้าของผู้สังเกตที่ละติจูด 20 องศาเหนือนะครับ แล้วก็ ให้ดาว A B C D มานะครับ หมายความว่าให้วาดลงไป นะครับใน ภาพนะครับ เพราะถ้าเราดูแล้วเราจะเห็นว่า AB เนี่ย มันมีพิกัดเป็นองศากับองศา เพราะฉะนั้น AB นี่คือระบบพิกัดขอบฟ้า นะครับ เพราะว่าอ้างอิงด้วยมุมทิศมุมเงยถูกไหมครับ AB ส่วน C กับ D เนี่ยเราเห็นว่ามันมี พิกัดเป็นชั่วโมงนะกับองศาเห็นไหม20 ชั่วโมงบวก 60 5 ชั่วโมงลบ 30 อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น C กับ D เป็นระบบพิกัดศูนย์สูตรนะครับ เพราะมันใช้คนละระบบกันนะครับ แต่ว่าโจทย์ข้อนี้ต้องการวาดลงไปในภาพเดียวกันเลย นะครับ เราจะวาดยังไงนะครับเดี๋ยวครูจะพาวาดนะครับ ก่อนอื่นนักเรียนก็ต้องวาดวงกลมก่อน นะครับ วาดวงกลมก่อนนะ ในลักษณะแบบนี้ นะครับ และก็ วาดเส้นขอบฟ้าขึ้นมานะครับ เส้นขอบฟ้าก็คือเส้นที่ วาดตรงกลาง วงกลมนี่แหละนะครับ โดยเราจะกำหนดให้เส้นทึบคือเส้นที่อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็เส้นประ ก็คือเส้นที่อ้อมไปข้างหลังนะครับ เป็นสามมิตินะครับ ผู้สังเกตยืนอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ เพราะจุด นะครับ ตรงหัวของผู้สังเกตก็คือเซนิตนะครับ แล้วก็จุดข้างล่าง ก็คือจุดเนเดอร์ จุดใต้บาทาถูกไหมใต้เท้า นะครับ ถ้าครูให้ทิศเหนืออยู่ตรงนี้นะครับ ตรงข้ามก็ต้องเป็นทิศ ใต้ตัว S ใช่ไหมครับ ทีนี้ เรามาดูโจทย์บอกว่าโจทย์ข้อนี้ผู้สังเกตอยู่ที่ละติจูด 20 องศาเหนือ นะจากข้อมูลตรงนี้ทำให้เราทราบว่าตำแหน่งขั้วฟ้าเหนือหรือ NCP เนี่ยจะอยู่สูงจากขอบฟ้าด้านที่เหนือขึ้นไป 20 องศานะครับ เพราะฉะนั้น NCP นะครับก็จะสูงจากขอบฟ้าด้านทิศเหนือขึ้นมา 20 องศา นะครับ 20 ก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้ามาถึงเซนิตนี่คือ 90 ใช่ไหมครับ 0 ถึง 90 เพราะ 20 น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ ทีนี้นักเรียนก็ ลากเส้นแบบนี้นะครับ เส้นตรงนะครับนะตรงนี้เราได้ NCP นะครับ NCP คือขั้วฟ้าเหนือนะ ก็จะสูงจากเส้นขอบฟ้าด้านทิศเหนือขึ้นมา 20 องศาแบบนี้นะครับ ตรงข้ามนะครับ ตรงข้ามก็คือ SCP ถูกไหมครับ SCP ก็คือขั้วฟ้าใต้นั่นเองนะครับขั้วฟ้าใต้ก็จะอยู่ต่ำจาก ขอบฟ้าด้านทิศใต้ลงมา 20 องศาเช่นกัน เห็นไหมครับ นี่เป็นเส้นตรงนะครับ ทีนี้ อันนี้คือเส้นขอบฟ้านะ horizon นะครับครูเขียน HOR ไว้นะสัญลักษณ์ก็คือเส้นขอบฟ้านะครับทีนี้เส้น CE หรือเส้นศูนย์สูตรฟ้าจะอยู่ตรงไหนเส้นศูนย์สูตรฟ้านะครับ ตามนิยาม concept ของมันเนี่ยมันก็จะต้องเป็นไงฮะมันก็จะต้องตั้งฉากกับ NCP SCP ถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเราพิจารณาโลกของเราเนี่ยนะฮะสมมติครูวาดโลกอย่างนี้นะฮะอันนี้คือเส้นศูนย์สูตรโลก ถูกไหมครับตรงนี้คือท้องฟ้าของเรา นะครับ และก็ตรงนี้คือ ขั้วโลกเหนือนี่ขั้วโลกใต้ถ้าเราต่อเส้นขึ้นไปตัดกับท้องฟ้าอันนี้คือ NCP นะครับข้างล่างนี่ก็คือ SCP ขั้วฟ้าใต้นี่ขั้วฟ้าเหนือขั้วฟ้าใต้ เราจะเห็นว่าถ้าเราขยายเส้น CE ออกมา เส้นศูนย์สูตรโลกออกมาตัดกับท้องฟ้าตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นศูนย์สูตรฟ้าถูกไหมฮะ CE นะครับเราจะเห็นว่าเส้น CE เนี่ยกับ NCP เนี่ยมันจะตั้งฉากกันเสมอเห็นไหมฮะตั้งฉากกันเสมอนะครับเพราะฉะนั้นถ้า NCP ของเรามันเอียงขึ้นไป 20 นะครับเส้นศูนย์สูตรฟ้าก็ต้องเอียงจากเซนิตมา 20 องศาเช่นกันนะครับเห็นไหมฮะนี่คือมุมฉากเห็นไหมฮะตรงนี้คือมุมฉาก นะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็จะเป็นจุดข้างล่างของ เส้นศูนย์สูตรฟ้าเราก็ลากเส้นศูนย์สูตรฟ้านะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยก็จะ ได้เส้นศูนย์สูตรฟ้าขึ้นมานะซึ่งศูนย์สูตรฟ้าเนี่ยมันก็จะตั้งฉากกันกับ NCP เห็นไหมฮะตั้งฉากกันส่วนเส้นขอบฟ้านะครับ จะตั้งฉากกับเซนิตเห็นไหมฮะนี่คือระนาบของเส้นขอบฟ้าตั้งฉากกับเซนิตส่วนระนาบของเส้น CE ตรงนี้คือ CE นะฮะตั้งฉากกับ NCP นะครับมันก็จะได้ออกมาในลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็วงกลมใหญ่ข้างนอกนี้เราเรียกว่าเมริเดียนถูกไหมฮะ เส้นเมริเดียน นะครับก็จะแบ่งท้องฟ้าออกเป็น2ฝั่งคือฝั่งตะวันออกกับตะวันตกและตะวันออกตะวันตกอยู่ไหนเราก็จะมาพิจารณาจากจุดตัดของเส้น CE และก็ Horizon นี้ จุดตัดตรงนี้เรียกว่าจุดตัดข้างหน้า และก็ข้างหลังคือตรงนี้นะครับมันจะเกิดจุดตัด2จุด ถ้าทิศเหนืออยู่นี่นะครับฝั่งนี้ก็ต้องเป็นตะวันตกถูกไหมฮะข้างในก็ต้องเป็นตะวันออกเพราะคนยืนอยู่ตรงกลางตรงนี้ นะครับหันหน้าไปทางทิศเหนือขวามือต้องทิศตะวันออกซ้ายมือต้องทิศตะวันตกอยู่แล้ว นะครับเพราะพอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้ทรงกลมฟ้าที่พร้อมที่จะเอาดาว A B C D มา วาดลงไปนะครับ ทีนี้เรามาดูเส้น CE ก่อน CE เขาบอกว่าจุด Vernal Equinox อยู่ขอบฟ้าด้านตะวันตกนะครับ ก็คือตรงนี้ Vernal Equinox คือจุดที่บอกตำแหน่ง ชั่วโมงที่0นะครับ H0 นะครับ อยู่ตรง Vernal Equinox นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ H0 นะครับ ชั่วโมงที่0นะครับ เส้น CE เนี่ยมันจะถูกแบ่งเป็น 24 ช่อง ช่องละ 1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 24 ชั่วโมงพอดี นะครับ ถามว่าแล้วเราจะนับ 1 ชั่วโมงไปทางข้างบนหรือลงมาข้างล่างนะครับ เราใช้กฎมือขวาในการพิจารณา นะครับ นักเรียนเอามือขวาขึ้นมานะครับ กางออกแบบนี้ นะครับ กางออกในลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ให้นิ้วโป้งเราชี้ไปที่ NCP นิ้วโป้งเราชี้ไปที่ NCP ปลายนิ้วทั้งสี่เราจะ ชี้ไปตามเส้น CE วนทางขวานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าเราจะนับไปตามเส้นทึบข้างเส้นข้างหน้านี้นะครับ วนอ้อมไป นะครับ วนอ้อม อ้อมลงมาอย่างนี้ นะครับ วนอ้อมไปอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ ทิศทางของค่า right ascension นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ 0 ชั่วโมงอยู่นี่ นะครับ ขึ้นไปจุดนี้ก็ต้องเป็น 6 ชั่วโมง ถูกไหมครับ วนมาตรง ตัว E นี่ก็ต้องเป็น 12 ชั่วโมง ถูกไหมฮะ แล้วก็วนมานะฮะ วนมาตรงจุดข้างล่างนี้ ก็ต้องเป็น 18 ชั่วโมง แล้วก็วนมานี่ก็จะเป็น ครบ 24 ชั่วโมงพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือได้แล้วค่า right ascension วนแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูว่าเราจะเอาดาว A B C D มาเขียนลงไปในภาพของเราได้ยังไง นะครับเอาเรามาดูที่ระบบขอบฟ้าก่อนนะครับ A B นี่คือมุมทิศ มุมเงยนะ มุมทิศมุมเงยนะครับ azimuth กับ altitude ใช่ไหมฮะ นะ azimuth ก็คือตัว A ใหญ่ altitude ก็คือ A เล็กอันนี้สัญลักษณ์ของมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะดาว A มี azimuth 180 altitude 45 180 นับยังไง ก็นับจาก ขอบฟ้าด้านทิศเหนือวนไปทางตะวันออกได้ 90 นะฮะมาตรงตัว S ตรงนี้ ก็ได้ 180 เพราะฉะนั้นดาว A คือ 180 นะครับ ก็ต้องมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็มี altitude 45 45 เนี่ย นะครับ มีทิศบวกนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องนับขึ้นไปทางเซนิตนะครับ 45 คือครึ่งหนึ่งใช่ไหมฮะ จาก 0 ขึ้นไปถึงเซนิตคือ 90 เพราะฉะนั้น 45 คือตรงนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งนะฮะ จากนี้นะครับตามเส้นวงกลมดิ่งขึ้นไป นะครับ A เท่ากับ 45 องศา นี่คือ altitude 45 เพราะฉะนั้นดาว A อยู่ตรงนี้ นะครับ ดาว A ตรงนี้ นะครับ โอเคไหมฮะ ส่วนไปนะ B 200 องศานะ azimuth 200 altitude ลบ 30 200 ก็คือวัดจาก 180 กวาดมาถึง W นี่คือ 270 นะเพราะฉะนั้นมาอีก 20 ใช่ไหมฮะจากตรงนี้ 180 ก็มาอีก 20 เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ 20 เห็นไหมฮะ มาจากตรงนี้นะ 20 นะครับ ก็ได้ค่ามุม 200 นะครับแล้วก็มีมุม altitude ลบ30ลบ30 คือมาทาง nadir เห็นไหมฮะมาทาง nadir แล้วก็วาดเส้นโค้งมา ที่ nadir นะครับวาดเส้นโค้งมา จดที่ nadir อันนี้คือเส้นวงกลมดิ่งนะครับแล้วก็มาลงมาเท่าไหร่ฮะลงมา30 ใช่ไหมฮะมัน30 ก็คือ 1 ใน 3 ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับมันตรงนี้นะครับ A เท่ากับ 30 ติดลบนะลบ 30 มันตรงนี้คือดาว B เห็นไหมตรงนี้คือดาว B เราได้แล้วระบบพิกัด ขอบฟ้านะครับ A กับ B นะครับอ้างอิงที่เส้นขอบฟ้านะต่อไป CD เป็นระบบศูนย์สูตรเพราะต้องอ้างอิงที่เส้นศูนย์สูตรนะครับ เพราะเขาบอกว่า C มีค่า right ascension 5 ชั่วโมงและก็ ค่าที่ 2 คือ declination นะตัวนี้คือ right ascension right ascension alpha แล้วก็ตรงนี้คือ declination delta ถูกไหมฮะค่า alpha delta นะครับ alpha คือ 5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงก็คือตรงนี้ 0 ข้างบนนี้ 6 5 ก็คือดูแถวแถวนี้ใช่ไหมฮะ อยู่แถวแถวนี้ ตรงนี้คือ 5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง นะครับ 5 ชั่วโมงแล้วก็ declination ลบ 30 ลบก็คือแปลว่ามาทางขั้วฟ้าใต้นะมาทางขั้วฟ้าใต้นะครับ แล้วก็วาดเส้นวงกลมดิ่งนะโค้งมาที่ SCP นะครับ ลงมาเท่าไหร่ 30 ใช่ไหมฮะ30 ก็คือ 1 ใน 3 ของเส้นนี้นะน่าจะอยู่แถวแถวนี้นะครับเพราะตรงนี้ขึ้นมานี่คือเท่าไหร่ครับ เดลต้าใช่ไหมเดลต้า เท่ากับลบ30นะครับ เดลต้าตรงนี้นะครูเขียนตรงนี้ดีกว่าเนาะ เดลต้าเท่ากับลบ30นะฮะเพราะนั้นดาว C จึงอยู่แถวแถวนี้ นะครับดาว C นะจากนี้มา จากเส้น CE นี่มานี่นะลบ30นะครับเป็นดาว C นะครับส่วนดาว D ดาว D คือ right ascension คือ 20 ชั่วโมง 20 อยู่ไหน 0 6 12 18 20 20 ก็มาต้องมาทางนี้ มาตรงนี้นะฮะอันนี้คือ ตำแหน่งนี้20 ชั่วโมง20 ชั่วโมง และก็ บวก 60 มีค่า declination บวก 60 บวกก็ต้องมาทาง NCP เพราะนักเรียนก็ลากเส้น 20 ชั่วโมงโค้งขึ้นไป ที่ NCP นะครับ ตามเส้นตัวนี้เรียกว่าเส้นวงกลมดิ่งขึ้นไปเท่าไหร่ขึ้นไป60 60 ก็คือ2ใน3ของเส้นนี้ก็คือแถวแถวนี้ใช่ไหมนี่ขึ้นมานี้นะฮะ60นะครับมันจากตรงนี้ขึ้นมานะครับ declination เท่ากับบวก60ใช่ไหมฮะตรงนี้คือ D นั่นเองนะดาว D อยู่ตรงนี้ นะครับโอเคไหมครับเพราะเราก็จะได้ ทรงกลมฟ้าของเรานะครับซึ่งในทรงกลมฟ้านี้มีทั้งระบบขอบฟ้า นะครับแล้วก็ระบบศูนย์สูตร นะครับแล้วก็สามารถวาดทรงกลมฟ้าลงมาได้ในลักษณะนี้ นะครับ โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับนักเรียนในการเตรียมตัวสอบกลางภาค สัปดาห์หน้านี้นะครับเอาไปทบทวนนะครับและก็ ลองฝึกทำดูนะครับขอให้โชคดีสวัสดีครับ